สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีค่ะอัมพร แหวนเพชรค่ะ ตอนนี้อัมพรกำลังอยู่กับรายการถามเพื่ออะไร
มีการเปลี่ยนชื่อรายการให้หนูแล้วหนึ่งนะคะ
<laughs>
<laughs> มาคำถามแรกค่ะ เนื้ออะไรกินแล้วปลอดภัยสุดคะ
เนื้อคนมั้ง <laughs> อุ้ย
อุ๊ย
ใช่หรอ
อุ๊ยปกติกินแบบเนื้ออ่อนๆหรือเปล่าเด็กๆหรือเปล่าอยู่ยังไง
<laughs> อุ้ย อุ้ย ก็นั่นน่ะสิ อันนี้บอกไม่ได้นะคะ
เนื้อหอยค่ะพี่อัมพรเพราะว่าหอยมีอย.ค่ะ แล้วพี่ลองเขียนเนี่ย
อ๋อ หอยมีอย.อุ้ยใช่เลยอะ
อะไรทำเพื่อวัดคะ
<laughs> อะไรทำเพื่อวัดอะไรเดีย
เออ เออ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 
ชะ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 ก็พี่นี่ไงทำเพื่อวัด
ไม้บรรทัดค่ะตลับเมตรค่ะ
หรอ นึกว่าสายบุญ
สายวัดเอวค่ะ
สงสัยต้องเอามาวัดแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> เพราะอ้วนเหลือเกิน
พี่อัมพรชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ชอบกินทุเรียน
หนูจะเอามะม่วงก็หนูถามมะม่วงพี่กินไหม
กินทุเรียนอ่ะ อ่ะกินก็ได้
แล้วปกติราดกะทิที่ข้าวเหนียวหรือว่ามะม่วงอะ
ข้าวเหนียว
แค่นั้นแหละค่ะ
ฮะแล้วถามเพื่อ
ถามเฉยๆความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่รู้
อ้าวแล้วจะบอกทำไมล่ะ
เอ
ใช่ไหม
อแม่ช่างเหอะไป ระหว่างร้องกับเต้นพี่เลือกอะไรคะ
เต้นมั้ง
อ่ะไปโชว์สเต็ป
ทุกวันนี้มีก็
ตะตึงตึงตึงโตตึงตึงอ่ะตึงตึงตึงโตตึงตึงอ่ะอ่ะสามชาไปสามชาไป
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอัมพร แหวนเพชรเขาไม่เต้นนะคะ
มุมอองอองค่ะของพี่อัมพร
อุ๊ยไม่บอกหรอก
ก็นี่ไงที่โชว์อยู่หน้ากล้องเนี่ยใช่
อุ๊ยจริงเหรอ มุมนี้เหรอ
พี่ต้องเป็นตัวเองบ้างนะ
มุม อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ลุคอัมพรนะทุกคน
ระหว่างกินกับนอนพี่เลือกอะไรคะ
อุ๊ยสองอย่างได้ไหมอะ
อ๋อก็คือกินไปนอนไป
อุ๊ย กินด้วยแล้วก็นอนไปด้วย
เออนอนกิน
นอนกินถูกต้องนะ
ใช่ทำไมไม่อ้วนเลยคะ
อุ้ยใครบอกอะตอนนี้อ้วนมากเลยดูสิ เขายังบอกเลยว่าถ่ายรูปอ้วนอะ
เสื้อหรือเปล่าเสื้อมันใหญ่ไง
อ๋อใช่ เสื้อมันใหญ่ถูกต้องเลยนี่ตอบถูกใจมากเลย
เนี่ยหนูถึงได้มีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันได้เพราะหนูปากดีอย่างเงี้ยแหละ พี่พอลองแบบพูดเสียงดังที่สุดหรือกรี๊ดออกมาให้ฟังสักหนึ่งสิ
อันนี้
หนู
อยากจะบอกว่าสมัยที่พี่เข้าวงการใหม่ๆนะชัวร์ใช่
วงการเพลงเหรอคะ
ฮะ
ไพ่
ไปไม่ทันมุก
พยายามกระซิบไพ่ไพ่พูดสิไพ่วงการไพ่
โอ้ยอย่าไปให้เรามั่วสุมแบบนั้นมันไม่ดี
อ๋อแล้วปกติลงกี่มือ
เฮ้ย10 มือโอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวเล่าต่อค่ะ
พอเข้ามาที่บริษัทพี่เปิ้ลก็บอกว่าอัมพรไหนลองตะโกนเสียงดังๆหน่อยสิก็ให้ตะโกนอะไรเรียกชื่อพี่สาวก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เรียกดูเขาบอกได้แค่นี้เหรอ
ไหนพี่ลอง
ไหนลองสิ ชื่อหนูก็ได้ชื่อหนูก็ได้
ไหนพี่ลอง
<laughs> กว้าง
พูดคำว่าถามเพื่ออะ
อ่ะถามเพื่อ
ถามเพื่อ
ถามเพื่อ
นึกถึง
นี่ดุสุดแล้ว
ดุ สุดแล้ว
โชว์เพลงที่อยากจะร้องค่ะ
ขนมครกกับขนมเค้ก เด็กๆชอบกินอะไรขนมครกดั้งเดิมของไทยโรยน้ำตาลทรายรสชาติหวานมันแต่พวกเรานั้นชอบตามฝรั่งเป่าเค้กกันจังชื่นอกชื่นใจอุ้ยร้องผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ร้องผิด
เป่าเค้กกันจัง
เป่าเค้กกันจังในวันเกิด
เพลงใหม่ไงเพลงใหม่เพลงใหม่
เป่าเค้กกันจังในวันเกิดสุขสันต์เอ้ยลืมเอาใหม่นะเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ได้ค่ะยังไงหนูก็ตัดลงตรงที่ร้องผิดอะ
เฮ้ย งั้นก็เอาอันนั้นแหละ ก็บอกเพลงใหม่ไง ไงก็ฝากผลงานใหม่ของอัมพรล่าสุดด้วยนะคะชื่อเพลงขนมไทยนะคะยังไงเดือนหน้าได้ฟังกันเต็มเพลงแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่คือร้องถูกใช่ไหมคะเดือนหน้า
เดือนหน้าร้องถูกค่ะแต่เมื่อกี้ร้องผิดนะคะ